สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้มาบอกวิธีเก็บโค้ดส่วนลด Shopee 10.10 ปี 2024 เผื่อท่านใดกำลังมองหาโค้ดส่วนลดอยู่นะครับ พิกัดเก็บโค้ดส่วนลดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือดูในคอมเมนต์แปะไว้ให้แล้วนะครับ เก็บโค้ดเตรียมช็อป Shopee 10.10 แบรนด์ดังปังเต็ม 10 คุณผู้ชมตามลิงก์เข้ามาแล้ว และนี่คือหน้าเก็บโค้ดส่วนลด Shopee 10.10 นะครับ ให้คุณผู้ชมกดเลื่อนขึ้นไปนะครับ จากนั้นมองหาโค้ดส่วนลดนะครับ กดเก็บโค้ดครับ โค้ดส่วนลด Shopee 10.10 นั้นก็มีหลายโค้ดด้วยกันนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเก็บทุกโค้ดเลยครับ เก็บโค้ดเสร็จแล้วอย่าลืมอ่านเงื่อนไขการใช้โค้ดส่วนลดนะครับ โดยในหน้านี้ก็จะมีดีลต่างๆที่น่าสนใจนะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นส่องดีลเก็บโค้ดส่วนลด เพิ่มสินค้าใส่รถเข็น ไว้รอช็อป Shopee 10.10 ปี 2024 นี้ครับ เริ่มวันที่ 10 ตุลาคม 2567 นี้ครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีพิกัดที่น่าสนใจ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับ แปะไว้ให้แล้ว ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ